ตอนนี้เวลาประมาณ 6 โมงเย็น วันพฤหัสที่ 11 สิงหาคม 2565 ผมอยู่ที่บ้านวังน้ำเขียว นะฮะ อันนี้เป็นบ้านของคุณนวิน แต่ว่าตอนนี้ เรือนที่ผมอยู่เนี่ย ช่างมันไม่ใส่มุ้งลวดให้ ผมก็เลยต้องมาอาศัยอยู่คุณนวิน อันนี้เป็นรถเบนซ์คุณนวิน นะฮะ ช่วงวัน 2-3 วันวันนี้ฝนตกถนนแฉะ ออกไปไหนแทบไม่ได้ ตอนนี้ตอนเย็นก็มาเดินเล่น นะฮะ หลังจากที่เมื่อกี้นี่ไปตัดหญ้าดูแลต้นไม้ ตอนนี้ก็มาเดินเล่นถ่ายให้ดู สภาพบ้าน ตรงนี้เป็นศาลาอเนกประสงค์ ก็มีโต๊ะมีเก้าอี้อะไรกองอยู่ยังไม่ได้จัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อย นะฮะต้นไม้ที่ผมปลูกไว้เนี่ยก็ยังต้นเล็กๆทั้งนั้นเลย ยังไม่มีต้นไหนใหญ่ ปลูกมานานแล้ว อันนี้ต้นมะพร้าว ไอ้หญ้าตามที่มันอยู่ตรง ไอ้คลองไส้ไก่ที่เราขุดไว้เนี่ยนะฮะผมก็ไม่ได้ไปตัดมันเพื่อให้มันทำหน้าที่ยึดหน้าดินไว้ เนี่ยสภาพอากาศยามเย็น ถ่ายไปนี่มีบ้านอยู่ในสายตานี่ไม่ถึง5หลัง แต่ละแวกที่ผมอยู่เนี่ย มีทั้งหมดแค่3หลัง มีหลังนู้นไกลๆนะฮะ สร้างก่อนบ้านผมอีกแต่ป่านนี้ยังสร้างไม่เสร็จสักที สร้างด้วยอิฐบล็อก สภาพก็เป็นภูเขาฮะ ด้านหน้าบ้านเป็นภูเขา อากาศเย็นสดชื่น อุณหภูมิน่าจะอยู่ประมาณที่ 22-23 องศา แต่ว่าเนื่องจากมันมีลมพัดตลอดเวลาก็เลยรู้สึกเย็นมาก ส่วนด้านหลังบ้านนั่นเป็นป่า นะฮะ เมื่อคืนก็มีงูเยี่ยม1ตัว แต่มันเห็นผมแล้วมันตกใจมันเลื้อยออกไปก่อนก็เลยดูไม่ทันว่าเป็นงูอะไร ก็สภาพก็อย่างเงี้ยแหละฮะก็อยู่สบายๆ แต่ช่วงกลางวันนี่แดดร้อนมากออกมาไม่ได้ช่วงเย็นก็มารับลมหน่อย ถ่ายดูท้องฟ้า วันนี้ฟ้าไม่สวยเหมือนเมื่อวานนะฮะเพราะว่า ดูเหมือนมีเมฆครึ้มๆยังคาดอยู่ว่าฝนอาจจะตกอีก แต่ว่าสภาพสบายนะฮะอากาศเย็นสบายผมมานี่เมื่อ เย็นวันที่ 9 ก็คิดว่ากว่าจะกลับกรุงเทพอีกทีเนี่ย คงจะช่วงประมาณวันที่ 7 วันที่ 8 เดือนหน้าเลยเพราะว่าวันที่ 10 มีนัดกับลูกศิษย์ว่าจะพาไปเที่ยวอยุธยา หมานี่ไม่ใช่หมาที่บ้านผมเลี้ยงไว้นะ เป็นหมาข้างบ้าน ไม่รู้เป็นอะไรมันชอบมาอยู่ที่บ้านผม มีหลายตัวเลย เนี่ย6-7 ตัวตอนนี้ไปไหนหมดก็ไม่รู้ นี่ฝนตกมามันทำให้สภาพบ่อดูดีขึ้นเยอะ นะฮะ <coughs> บ่อเก็บน้ำเรามีหลายบ่อ ขุดไว้เพราะว่าในอดีตเนี่ยอีสานเนี่ยมันแล้งมาก เราก็กลัวว่าหน้าแล้งจะมีน้ำไม่พอใช้เราก็เลยขุดบ่อไว้แล้วก็ขุดคลองไส้ไก่ล้อมรอบ อันนี้คือบ่อใหญ่สุดนะฮะก็จุน้ำได้หลาย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากี่ลูกบาศก์เมตร แต่เอาเป็นว่าเยอะอะเราจะมีน้ำใช้ตลอดปี ส่วนไอ้ตรงไกลๆที่ไม่ได้ไปถ่ายให้ดูสักทีเนี่ยเดี๋ยววันนี้เอาซะหน่อย ไอ้ส่วนที่ไม่ได้มาถ่ายให้ดูสักทีเนี่ยนะฮะ เนื่องจากดินมันแฉะมากวันนี้ตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะเดินไปถ่ายให้ดู ก็ดูสภาพแล้วดินก็ยังแฉะเกินที่จะย่ำลงไป ผมเป็นคนกรุงไงไม่ใช่เด็กบ้านนอกเดินในอย่างนี้เดี๋ยวอาจจะลื่นล้มอะไรได้ สิ่งที่จะถ่ายให้เห็นคือต้นกล้วย เขาไปปลูกต้นกล้วยไว้โคตรไกลเลยเนี่ยแล้วมีหลายต้นมากเห็นไหมฮะ1 2 3 4 5 6คือเยอะมากอะต้นกล้วยนี่เป็น10ต้นเลยแต่ทางที่จะเดินไปเนี่ย มันแฉะ ทุกทางเลยผมก็เลยยังหาทางไปไม่ได้ เดี๋ยวไว้วันไหน ดินมันแห้งแล้วเดี๋ยวจะเดินไปถ่ายให้ดูใกล้ๆเพราะว่าปลูกไว้หลายพันมากมีทั้งกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่กล้วยหอม นะครับ ไว้รอชมคลิปหน้านะครับ